สวัสดีพี่น้อง กลับมาพ้อกันกับช่องครัวแม่หงอีกคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้แม่หงจะพามาเฮ็ดต้มเส้นใส่โครงไก่ใส่ตีนไก่เปื่อยๆนุ่มๆ ต้มเส้นหรือแกงเส้นของเฮานี่จะเฮ็ดกินหรือเฮ็ดขายก็ดีเด้อพี่น้อง ในคลิปนี้แม่หงจะมาบอกวิธีทำอย่างละเอียดเลยจ้า สามารถเฮ็ดกินเฮ็ดขายได้เลยเนาะ หากไผมักเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครัวแม่หงไว้นำเด้อพี่น้อง เว้าแล้วก็ตามแม่หงไปเข้าครัวกันเลยจ้า แม่หงก็จะนำน้ำใส่หม้อเบอร์ สามสิบ ไปตั้งไฟใส่ใบเตยประมาณ สี่ห้า ใบเด้อพี่น้อง เพิ่มความหอม มื้อนี้แม่หงก็จะต้มใส่โครงไก่สองโตพร้อมกับเนื้ออกไก่ที่เฮาล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือจนสะอาดแล้วเนาะ เฮาก็จะนำมาสับเป็นชิ้น เสร็จแล้วเฮาก็นำใส่ในหม้อต้มของเฮาเลย ต่อมาก็จะเป็นตีนไก่ตัดเล็บออกเรียบร้อยและขยำเกลือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็นำใส่ลงในหม้อต้มพร้อมกันเลย แล้วก็จะมีกระเทียม รากผักชี น้ำตาลกรวดใส่ลงไป จะใส่เป็นน้ำตาลทรายก็ได้เด้อพี่น้อง แล้วเฮาก็อย่าลืมใส่เกลือลงไปอีกประมาณสามช้อนโต๊ะเด้อพี่น้อง แล้วเฮารอให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดก็จะมีฟองขึ้นมาแบบนี้ เฮาก็จะค่อยตักฟองทิ้ง หลังจากที่เราตักฟองออกจนหมดแล้ว เราก็จะมาปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวสองทัพพี ซีอิ๊วขาวแม่หงก็จะใส่ประมาณสองทัพพี ซีอิ๊วดำหวานก็จะใส่สองทัพพีคือกันเนาะพี่น้อง หากไผมักสีเข้มสีดำก็เพิ่มได้เด้อจ้า แล้วก็คนเบิ่งสี แล้วก็จะมาปรุงรสเพิ่มอีกด้วยรสดีประมาณสองช้อนโต๊ะ ผงนัวหนึ่งช้อนโต๊ะ แม่หงก็จะใส่น้ำกระเทียมดองประมาณหนึ่งทัพพี ระหว่างที่เราปรุงนี่ถ้ามีฟองฟอดขึ้นมาแบบนี้เราก็จะตักทิ้งไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง แล้วก็ขาดบ่ได้หัวไชเท้าที่เราหั่นเตรียมไว้ใส่ลงไปตุ๋นเพื่อให้น้ำซุปของเรานี่หอมหวานเนาะพี่น้อง เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ พอเนื้ออกไก่ของเราเริ่มสุกเราก็จะตักออก พักไว้ให้เย็นเพื่อจะนำมาฉีกรอไว้เนาะ พอตีนไก่ของเราเริ่มเปื่อยนุ่ม เราก็จะใส่วุ้นเส้นแห้งลงไป โดยที่บ่ต้องแช่เลยเด้อพี่น้อง แม่หงก็จะใส่ลงไปประมาณสองร้อยแปดสิบกรัม ตามด้วยลูกชิ้นอย่างดีแม่หงก็ใส่ลูกชิ้นจะเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อก็ได้เนาะ ตามด้วยเลือดไก่ เราก็จะใส่ลงไปเลือดไก่นี่ก็ใส่ตามชอบได้เลยเนาะพี่น้อง แม่หงก็จะใส่ประมาณสามก้อนเด้อพี่น้อง ทยอยทยอยใส่ก็ได้เนาะ ส่วนของใบเตยเราก็จะตักออก หลังจากนั้นเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นเราก็มาชิมเบิ่งรสชาติก่อนเนาะ หลังจากชิมแล้วแม่หงก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไป สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็คนเบิ่งวุ้นเส้นของเราก็เริ่มมีความใสเริ่มสุกดีแล้วเนาะพี่น้องพอเราตักเบิ่งวุ้นเส้นถ้าวุ้นเส้นของเรามีความใส แบบนี้ก็แสดงว่าวุ้นเส้นของเราเริ่มสุกดีแล้วเนาะพี่น้องก็สามารถตักเสิร์ฟได้เลยเนาะเคล็ดลับการแกงเส้นบ่ให้เส้นอืดก็คือการนำเส้นที่ยังแห้งๆโดยบ่ต้องแช่น้ำลงไปต้มเลยเด้อพี่น้องวุ้นเส้นของเรานี่มันจะบ่มีการอืดเลยเนาะนี่คือเคล็ดลับการต้มเส้นเฮ็ดแกงเส้นขายเด้อพี่น้องก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆนี่ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าสำหรับพี่น้องที่ต้องการเฮ็ดขายเวลาเราต้มตีนไก่เปื่อยนุ่มสุกจนพอใจแล้วแม่หงแนะนำให้ตักแยกออกไว้เนาะพี่น้องตักออกจากน้ำร้อนออกไว้เลยเพื่อบ่ให้ตีนไก่ของเรานี่เปื่อยจนเกินไปเนาะเฮ็ดขายนี่มันก็ต้องตุ๋นไฟร้อนๆไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ต้องตักตีนไก่ออกแยกไว้ก่อนเวลาเราตักเสิร์ฟเราค่อยคีบใส่ถ้วยเนาะต้มเส้นตีนไก่การปรุงก็จะปรุงคือก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อพี่น้องก็จะมีต้นหอมผักชีซอยกระเทียมเจียวถั่วลิสงป่นพริกป่นน้ำปลามะนาวหรือว่าน้ำส้มสายชูน้ำตาลเพิ่มลงไปปรุงรสชาติคือก๋วยเตี๋ยวเลยเด้อพี่น้องหม้อนี้แม่หงเฮ็ดกินเองเนาะพี่น้องก็จะใส่เครื่องแน่นๆแหน่จักหน่อยเนาะแม่หงก็ลงทุนไปประมาณสามร้อยบาทเนาะพี่น้องได้หม้อบักใหญ่หม้อเบอร์สามสิบเลยเนาะ หม้อนี้แม่หงก็ตักได้เกือบประมาณสามสิบถ้วยเด้อจ้ะสำหรับผู้ที่ต้องการเฮ็ดขายก็ให้เพิ่มน้ำเพิ่มเส้นเพิ่มผักได้เด้อพี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งแล้วก็คำนวณเบิ่งเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องไว้เจอกันคลิปต่อไปเมนูต่อไปเด้อจ้าสวัสดีจ้า
กับเขาเด้
แซ่บบ่
แกงเส้นแซ่บขนาดเด้อครับเด้อ พ่อแม่พี่น้อง กินฮอดกับเขาเด้ กินฮอดกับเขา
แกงเส้น
แซ่บแฮงติ
หมกปลาเอาทิมเลยว่ะหมกปลาเจ้าต้องใส่
แซ่บหมกปลาบ่ได้เลี้ยงเลย แกงเส้นแซ่บกว่า
แกงเส้นแซ่บ
เป็นยังไงมาปาดโอ้บักห่านคือสิ่งคำใหญ่เลย
ย่านได้รูปไปแล้วไอ้นี้